ละครสั้นเรื่อง ร้อนขนาดนี้ไปเล่นน้ำที่หน้าบ้านดีกว่า โอ้ยวันนี้ร้อนจังเลยอ่ะพี่ หนูลืมไปเลยว่าพี่มายุหายไปไหนอ่ะ อ๋อ พี่มายุอ่ะ ป่วยหนักนะอ๋อพี่ ถ้างั้นวันนี้เราจะไปเล่นน้ำสระน้ำนั้นไหมอ่ะสระน้ำที่อยู่หน้าบ้านเราใช่ไหม ใช่สิสระน้ำนั้นแหละ พ่อน่ะ สร้างให้เราเองเผื่ออากาศร้อนน่ะ เราก็ไปเล่นได้ ถ้างั้นเราไปแช่น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งเยอะๆไหม ถ้างั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะซื้อน้ำแข็งให้แช่นะ เออ ก็ได้สิพี่ มันอากาศร้อนขนาดนี้อะใครมันจะทนไหวเนี่ยปะถ้างั้นเราไปซื้อน้ำแข็งกันดีกว่า ลุกพี่ พี่ลืมไปเลยว่าร้านสะดวกซื้อก็มีน้ำแข็งนะ เออ ก็ได้ก็ได้ เราอะเดินเอาก็ได้ มันอยู่ใกล้จะตาย ดูสิสระน้ำของเรา เราอะเติมน้ำตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว พี่อยากว่ายน้ำแล้วอะโอ๊ยก็ไปซื้อน้ำแข็งสิ เราอะก็ต้องเดินข้ามถนนเพราะว่ามันอยู่ใกล้นิดนึงนะ เออพี่คะมีน้ำแข็งไหมคะ อ๋อมีอยู่ค่ะ ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่อาจจะตักน้ำแข็งให้นะคะ ขอบคุณนะคะปาเราซื้อน้ำแข็งเสร็จแล้ว ถ้างั้นเราไปเทใส่สระน้ำเลยนะ พี่จะแช่กับหนูไหมอ่ะ พี่ก็ต้องแช่สิ อากาศร้อนขนาดนี้อ่ะ มันก็ต้องแช่จริงๆนะปาถ้างั้นกลับไปที่บ้านก่อนดีกว่า เราถึงบ้านแล้ว ถ้างั้นเราไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม ค่อยเทน้ำแข็งใส่อ่ะ เออ ก็ได้ก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ พี่ขอฝากน้ำแข็งไว้นะ โอเค เดี๋ยวพี่ยืนรออยู่ตรงนี้นะ โอเค เราต้องหาชุดสวยๆ เราจะได้เอามาโพสต์เฟซสวยๆดีกว่า ถ้างั้นเอาชุดนี้นั่นแหละ ตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะเนี่ย ถ้างั้นเราหาแว่นตาสวยๆก่อนดีกว่า อุ๊ยแว่นตากันแดดนี้ก็สวยอยู่นะ ถ้างั้นเราไม่เอาทรงผมนี้หรอก ถ้างั้นเราเอาทรงผมเจียวก็ได้ ไม่ใช่สิ เกลียว โอ๊ย เราพูดผิดอีกแล้วนะเนี่ย ถ้างั้นเราไปเอาเครื่องลอนผมก่อนดีกว่า พี่แต่งตัวเสร็จแล้วนะ พี่มีเครื่องลอนผมไหมอ่ะ อ๋อ พี่มีอยู่ ยืมของพี่ก็ได้นะ ถ้างั้นเราเกลียวผมก่อนดีกว่า อุ๊ยลอนผมเสร็จแล้ว อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะ สวยกว่าทรงผมโบนั้นอีก ถ้างั้นเอาทรงผม ทรงผมนี้แหละ ถ้างั้นไปหาพี่ลูมิก่อนดีกว่า พี่ลูมิคะ อะไรหรอ ชุดนี้สวยไหม ไหนขอดูสิ เออ ก็สวยนะ สวยมากเลยอ่ะ พี่อ่ะรอน้อง6 นาทีเลยนะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย แต่ก็เสร็จแล้วถ้างั้น เราอ่ะเทน้ำแข็งใส่สระน้ำเลยจะได้เย็น ทำไมพี่ไม่เทตั้งแต่ทีแรกอ่ะ อุ๊ย พี่ลืมอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก น้ำแข็งละลายไม่เป็นไรหรอกปะ เราไปเตรียมทุกอย่างแล้วก็โพสเฟซกันเลยนะ โอเค โอ้โห พ่อสร้างเก่งมากเลยนะเนี่ย สวยมากเลย มุมนี้แหละ น่าจะเหมาะกับการถ่ายรูป ถ้างั้นพี่เทใส่เลย โอเค พี่อะเทน้ำแข็งเสร็จแล้วนะ อุ๊ย น่าแช่จังเลยอะถ้างั้นอะเราไปเตรียมห่วงยางกันเลย จะได้โพสเฟซสวยๆ เราจะได้แต่งภาพสวยๆไง โอเค โอเค เดี๋ยวพี่อะจะไปเติมลมห่วงยางก่อนนะ ห่วงยางเป็ดนะ ไม่ใช่ฟลามิงโก้นะ โอเค โอเค นี่พี่เติมเสร็จแล้ว อุ๊ย น่ารักจังเลยค่ะพี่ ถ้างั้นลงไปแช่เลย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปเอาเก้าอี้ก่อนนะ พี่อ่ะจะได้ถ่ายรูปสะดวก โอเค โอเค เดี๋ยวหนูลองไปแช่ก่อนนะคะ อุ๊ย น้ำเย็นมากเลยนะเนี่ย อุ๊ยทำไมน้ำแข็งละลายอ่ะ อ๋อ เพราะแสงแดดไง มันทำให้น้ำแข็งละลาย ถ้างั้นรอพี่มาอ๋อไม่ใช่สิ รอพี่ลูมิก่อน พี่ถือโทรศัพท์แล้วนะ จะเริ่มถ่ายตอนนี้เลยไหมอ่ะ เออ เอาตอนนี้เลย ตอนนี้อ่ะฉันอ่ะทำผมสวยแล้ว โอเค เอาตอนนี้เลยนะ โอเค 3 2 1โอเค เสร็จแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวพี่อยากแต่งภาพสวยๆให้เลยนะ จะได้โพสต์ลง Facebook นะ โอเค แล้วน้องสวยไหมเนี่ย ไหนขอดูสิ อุ๊ย สวยมากเลยอะถ้างั้นปรับให้เอวเล็กกว่านี้ได้ไหมอะเพราะว่าวันนี้กินแฮมเบอร์เกอร์บ่อยอะเออ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพี่แต่งภาพให้นะ แช่ตามสบายเลยนะ โอเค พี่แต่งภาพเลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวพี่จะแต่งภาพสวยๆให้เลยนะ โอเค เดี๋ยวนั่งแช่ก่อนนะ โอ้ยวันนี้อากาศดีมากเลย แช่กับน้ำเย็นๆอย่างนี้เนี่ย สบายมากเลย วันนี้อาจจะอากาศร้อน แต่เราก็ได้แช่น้ำเย็นๆนะเนี่ย โอ้ยเย็นสบาย แถมวันนี้อารมณ์เย็นด้วย ถ้าเราแช่2 ชั่วโมงน่ะ เราเป็นตะคริวก็ได้ เพราะว่าวันนี้อากาศร้อน แอร์ก็พังด้วย ถ้างั้นเราแช่อย่างนี้แหละ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะซื้อไอศครีมมาให้นะ ถ้างั้นนั่งรอตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่อะไปซื้อไอศครีมก่อนนะ โอเคไหม นั่งอยู่เฉยๆนะ โอเค อร่อยมากเลยอ่ะ เย็นชื่นใจมากเลย ถ้างั้นเราอ่ะแช่อยู่นี่2 ชั่วโมงเลยดีกว่า โอ้ย วันนี้อากาศเย็น แถมขี่หลังเป็ดแล้วมันสบายขึ้นไปอีก วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากเลย อยู่กับน้ำเย็นๆอย่างนี้อ่ะ อยากอยู่ตลอดทุกวันเลยอ่ะ อุ๊ย ลืมไปเลย เราเล่นน้ำ3 ชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย อุ๊ย ตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะ พี่รูมิคะ อะไรเหรอ ถ้างั้นแค่นี้แหละ ถ้างั้นเรากลับไปที่บ้านก่อนดีกว่า เราไปกินข้าวเที่ยง ไม่ใช่สิ กินข้าวเย็นปะเราแค่นี้แหละ ถ้างั้นเราไปกินข้าวเย็นกันเลย โอ้ยหิวข้าวมากเลย เรากินข้าวให้หมดเลยดีกว่า วันนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วย ถ้างั้นเรากินให้หมดเลยดีกว่า